เหยียบ ยกขึ้นยกลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงเนี่ยกลไกแบบ พิสดาร
ไก่ช้าง
ไม่เหมือนใครแต่ว่าไม่มีใครเหมือนครับ
โรงเรียนสังขะครับ
โอเค
นี่โยกหัวได้ด้วยครับ
โยกหัวได้ด้วยนะนี่โยกหัวได้ด้วย
ยกหัวได้ด้วยครับ นี่คือโครงสร้างที่เรา
จริงจริงโยกหัวได้ด้วยนะ
นี่หัวได้ด้วยนี่
สร้างภายในระยะเวลา 3 วัน
3 วัน แสดงว่าเราต้องตัดด้วยแหละ
ใช่ครับตัด
ตัดออกมาเจาะ
แล้วก็เจาะ
โอเคถอดออกมาเลยก็ได้เนาะ
เนี่ยครับมันถอดได้
ถอดออกมาเลยก็มาเชื่อม ให้มันแข็งแรงเพิ่มเติม ตรงรอยต่อเนี่ย
เนี่ยครับต้องตัดอีกทีเลย
เดี๋ยว สักประมาณนี้ แล้วก็เจาะหูอยู่ เจาะหูอยู่นี่ มันอาจจะเกือบสุดเลย แม่เขาก็เก่งแท้